ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่ 38 จากขุททกนิกายคาถาธรรมบท อัปปมาทวรรควรรณนา เรื่องกุมภโฆสกะ กุมภโฆสกะเสียรู้นางชาววัง ที่นั้นนางก็ปรุงภัตอย่างอร็ดอร่อย ทั้งเวลาเย็นทั้งวันรุ่งขึ้น แล้วได้ให้แก่เขา และครั้นทราบความที่เขาเป็นผู้มีจิตเบิกบานแล้ว ก็วิงวอนในวงเล็บอีกว่า นายจ๋า ฉันทั้งสองจักอยู่ในเรือนนี้แล สัก2 ถึง 3 วันดังนี้แล้ว อยู่ในเรือนนั้น เอาสัตราอันคมตัดฐานเตียงของเขา ภายใต้แม่แคร่ในที่นั้นๆ เมื่อเขามาพอนั่งลงเท่านั้น เตียงก็ย่อบลงเบื้องล่าง เขากล่าวว่า ทำไมเตียงนี้จึงขาดไปอย่างนี้ นางสนม นายจ๋า ฉันไม่อาจห้ามพวกเด็กหนุ่มๆได้ พวกเขามาประชุมกันในวงเล็บเล่นที่นี่ละสิ กุมภโฆสกะแม่ เพราะอาศัยแกสองคน ทุกนี้จึงเกิดแก่ฉัน เพราะในการก่อนฉันจะไปในที่ไหนๆ ก็ปิดประตูแล้วจึงไป นางสนมจะทำอย่างไรได้ล่ะพ่อ ฉันไม่อาจห้ามได้ นางตัดในวงเล็บฐานเตียง โดยทำนองนี้แหละสิ้น2 ถึง 3 วัน แม้ถูกเขาตำหนิติเตียนว่ากล่าวอยู่ ก็คงกล่าวแก้ตัวอย่างนั้นแล้ว ตัดเชือกที่เหลือ เว้นเชือกเส้นเล็กๆไว้เส้นสองเส้น วันนั้นเมื่อเขาพอนั่งลงเท่านั้น ฐานเตียงทั้งหมดตกลงในที่ผืนดิน ศีรษะของเขาได้ฟุบลง รวมเข้ากับเข่าทั้งสอง เขาลุกขึ้นได้ก็พูดว่า ฉันจะทำอะไรได้ บัดนี้จะไปไหนได้ ฉันเป็นผู้ถูกพวกแกทำไม่ให้เป็นเจ้าของแห่งเตียง เป็นที่นอนเสียแล้ว นางสนมปลอบว่าจะทำอย่างไรได้เล่า พ่อ ฉันไม่อาจห้ามเด็กๆที่คุ้นเคยได้ ช่างเถอะ อย่าวุ่นวายไปเลย นายจักไปไหนในเวลานี้ ดังนี้แล้ว เรียกธิดามาบอกว่า แม่หนู เจ้าจงทำโอกาสสำหรับเป็นที่นอนแห่งพี่ชายของเจ้า กุมภาโคสกะ ได้ลูกสาวของนางสนมเป็นภรรยา ธิดานั้นนอนที่ข้างหนึ่งแล้วพูดว่า นายคะ เชิญนายมานอนที่นี่ แม้นางสนมก็กล่าวกะกุมภาโคสกะนั้นว่า เชิญพ่อไปนอนกับน้องสาวเถิดพ่อ เขานอนบนเตียงเดียวกับธิดานางสนมนั้น ได้นำความเชยชิดกันในวันนั้นเอง นางกุมาริการ้องไห้แล้วทีนั้นมารดาจึงถามเขาว่าเจ้าร้องไห้ทำไมเล่าแม่หนูธิดา กรรมชื่อนี้เกิดแล้วแม่มารดาพูดว่าช่างเถอะแม่หนูเราอาจทำอะไรได้ เจ้าได้สามีคนหนึ่งก็ดี กุมภโคสกะนี้ได้หญิงบำเรอเท้าคนหนึ่งก็ดี เชิงอัดภรรยาย่อมสมควรดังนี้แล้วได้ทำกุมภโคสกะนั้นให้เป็นบุตรเขยแล้วเขาทั้งสองอยู่ร่วมกันแล้วกุมภโคสกะต้องจ่ายทรัพย์เพราะอุบายของนางสนมโดยการล่วงไป 2-3 วันนางสนมนั้นก็ส่งข่าวในวงเล็บกราบทูลแด่พระราชาว่าข้าแต่สมมุติเทพขอฝ่าละอองธุลีพระบาทจงรับสั่งให้ทำการโฆษณาว่าขอทวยราชจงจัดทำมหรสพในย่านถนนแห่งคนรับจ้างอยู่ก็คนใดไม่จัดทำมหรสพในเรือนสินไหมชื่อประมาณเท่านี้ย่อมมีแก่คนนั้นพระราชารับสั่งให้ทำอย่างนั้นคราวนั้นแม่ยายพูดกับเขาว่าพ่อเอ๋ยเราจำต้องจัดทำมหรสพในถนนแห่งคนรับจ้างตามที่พระราชานัด เราจะทำอย่างไร เชิงอัดการบังคับของพระราชากุมภโคสกะแม่ฉันแม้ทำการรับจ้างอยู่ก็แทบจะไม่สามารถเป็นอยู่ได้จักจัดทำมหรสพอย่างไรได้เล่าแม่ยายพ่อเอ๋ยธรรมดาบุคคลผู้อยู่ครองเรือนทั้งหลายย่อมรับเอาแม้หนี้ไว้เชิงอัดต้องเป็นหนี้พระราชา พระเจ้าอยู่หัวทรงบังคับจะไม่ทำในวงเล็บตามไม่ได้อันเราอาจพ้นจากหนี้ได้ด้วยอุบายอย่างใดอย่างหนึ่งไปเถิดพ่อจงนำกหาปณะหนึ่งหรือสองกหาปณะที่ไหนๆก็ได้นางสนมส่งทรัพย์ของกุมภโคสกะไปถวายพระราชาเขาตำหนิติเตียนพลางไปนำกหาปณะมาเพียงหนึ่งกหาปณะแต่ที่ฝังทรัพย์40 โกฏนางก็ส่งกหาปณะไปถวายแด่พระราชาแล้วจัดทำมหรสพด้วยกหาปณะของตนโดยการล่วงไป 2-3 วันก็ส่งข่าวไปถวายอย่างนั้นนั้นแลอีกพระราชาก็ทรงบังคับอีกว่าทวยราชจงจัดทำมหรสพเมื่อใครไม่ทำมีสินไหมประมาณเท่านี้กุมภโคสกะนั้นถูกแม่ยายกล่าวรบเร้าอยู่เหมือนครั้งก่อนนั้นแลจึงไปนำกหาปณะมาหนึ่งกหาปณะแม้อีกนางก็ส่งกหาปณะ แม้เหล่านั้นไปถวายแด่พระราชาโดยการล่วงไป 2-3 วันก็ส่งข่าวไปถวายอีกว่าบัดนี้ขอฝ่าละอองธุลีพระบาททรงส่งบุรุษมารับสั่งให้เรียกกุมภโคสกะนี้ไปเฝ้าพระราชาทรงส่งบุรุษไปแล้ว กุมภโคสกะถูกฉุดตัวไปเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว พวกบุรุษไปยังถนนที่คนรับจ้างนั้นอยู่แล้วถามหาว่าคนไหนชื่อกุมภโคสกะเที่ยวตามหาพบเขาแล้วบอกว่ามาเถิดพ่อมหาจำเริญพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งให้หาพ่อในวงเล็บไปเฝ้า เขากลัวแล้วพูดคำแก้ตัวเป็นต้นว่าพระเจ้าอยู่หัวไม่ทรงรู้จักตัวฉันแล้วไม่ปรารถนาจะไปที่นั้นพวกบุรุษจึงจับเขาที่อวัยวะทั้งหลายมีมือเป็นต้นฉุดมาด้วยพลการเชิงอัดทำด้วยกำลังคือทำตามชอบใจหญิงนั้นเห็นบุรุษเหล่านั้นแล้วจึงทำทีขู่ตะคอกว่า เฮ้ยเจ้าพวกหัวดื้อพวกเจ้าไม่สมควรจับลูกเขยของข้าที่อวัยวะทั้งหลายมีมือเป็นต้นแล้วปลอบว่ามาเถิดพ่ออย่ากลัวเลยฉันเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวแล้วจักทูลให้ตัดมือของพวกที่จับอวัยวะมีมือเป็นต้นของเจ้าทีเดียวแล้วพาบุตรีไปก่อนถึงพระราชมณเฑียรแล้วเปลี่ยนเพศแต่งเครื่องประดับพร้อมสรรพได้ยืนเฝ้าอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง ฝ่ายกุมภโคสกะถูกเขาฉุดคร่านำมาในวงเล็บถวายจนได้พระราชาทรงซักถามกุมภโคสกะขณะนั้นพระราชาตรัสกับเขาผู้ถวายบังคมแล้วยืนเฝ้าอยู่ว่าเจ้าหรือชื่อกุมภโคสกะ กุมภโคสกะข้าแต่สมมุติเทพพระเจ้าข้าพระราชาเพราะเหตุไรเจ้าจึงปกปิดทรัพย์เป็นอันมากไว้ใช้สอยกุมภโคสกะทรัพย์ของข้าพระองค์จักมีแต่ไหนพระเจ้าข้าในวงเล็บเพราะข้าพระองค์ทำการรับจ้างเลี้ยงชีวิตพระราชาเจ้าอย่าทำอย่างนั้นเจ้าลวงข้าทำไมกุมภโคสกะข้าพระองค์มิได้ลวงพระเจ้าข้าทรัพย์ของข้าพระองค์ไม่มีในวงเล็บจริงที่นั้นพระราชาทรงแสดงกหาปณะเหล่านั้นแก่เขาแล้วตรัสว่ากหาปณะเหล่านี้ของใครกัน กุมภโฆสกะเผยจำนวนทรัพย์ เขาจำในวงเล็บกหาปณะได้คิดว่าตายจริงเราฉิบหายแล้วอย่างไรหนอกหาปณะเหล่านี้จึงตกมาถึงพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่หัวได้แลไปข้างโน้นข้างนี้ก็เห็นหญิงทั้งสองคนนั้นประดับประดายืนเฝ้าอยู่ริมพระทวารห้องจึงคิดว่ากรรมนี้สำคัญนักชรอยพระเจ้าอยู่หัวพึงแต่งหญิงเหล่านี้ในวงเล็บไปล่อลวงแน่นอนขณะนั้นพระราชาตรัสกับเขาว่าพูดไปเถอะผู้เจริญทำไมเจ้าจึงทำอย่างนั้นกุมภโฆสกะเพราะที่พึ่งของข้าพระองค์ไม่มีพระเจ้าค่ะพระราชาคนเช่นเราไม่ควรเป็นที่พึ่งของเจ้าหรือ พระโคสกะข้าแต่สมมุติเทพถ้าสมมุติเทพทรงเป็นที่พึ่งของข้าพระองค์ก็เป็นการเหมาะดีพระราชาเป็นได้สิผู้เจริญทรัพย์ของเจ้ามีเท่าไหร่ล่ะ กุมภโฆสกะมี40 โกฏพระเจ้าค่ะพระราชาได้อะไรในวงเล็บขนจึงจะควรกุมภโฆสกะเกวียนหลายหลายเล่มพระเจ้าค่ะ กุมภโฆสกะได้รับตำแหน่งเศรษฐีพระราชารับสั่งให้จัดเกวียนหลายร้อยเล่มส่งไปให้ขนทรัพย์นั้นมาให้ทำเป็นกองไว้ที่หน้าพระลานหลวงแล้วรับสั่งให้ชาวกรุงราชคฤห์ในวงเล็บมาประชุมกันแล้วตรัสถามว่าในพระนครนี้ใครมีทรัพย์ประมาณเท่านี้บ้าง เมื่อทวยราชกราบทูลว่าไม่มีพระเจ้าค่ะตรัสถามว่าก็เราทำอะไรแก่เขาจึงควร เมื่อพวกนั้นกราบทูลว่าทรงทำความยกย่องแก่เขาสมควรพระเจ้าค่ะจึงทรงตั้งกุมภโฆสกะนั้นในตำแหน่งเศรษฐีด้วยสักการะเป็นอันมากพระราชทานบุตรีของหญิงนั้นแก่เขาแล้วเสด็จไปสู่สำนักพระศาสดาพร้อมกับเขาถวายบังคมแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงทอดพระเนตรบุรุษนี้ชื่อว่าผู้มีปัญญาเห็นปานนี้ไม่มีเขาแม้มีสมบัติถึง40 โกฏก็ไม่ทำอาการเย่อหยิ่งหรืออาการสักว่าความทะนงตัวในวงเล็บทำเป็นเหมือนคนกำพร้า นุ่งผ้าเก่าๆทำการรับจ้างที่ถนนอันเป็นที่อยู่ของคนรับจ้างเลี้ยงชีพอยู่หม่อมฉันรู้ได้ด้วยอุบายชื่อนี้ก็แลครั้นรู้แล้วสั่งให้เรียกมาไล่เลียงให้รับว่ามีทรัพย์แล้วให้ขนทรัพย์นั้นมาตั้งไว้ในตำแหน่งเศรษฐีในวงเล็บใช่แต่เท่านั้นหม่อมฉันยังให้บุตรีแก่เขาด้วยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคนมีปัญญาเห็นปานนี้หม่อมฉันไม่เคยเห็นคุณธรรมเป็นเหตุเจริญแห่งยศ พระศาสดาทรงสดับเรื่องนั้นแล้วตรัสว่ามหาปพิธชีวิตของบุคคลผู้เป็นอยู่อย่างนั้นชื่อว่าเป็นอยู่ประกอบด้วยธรรมะก็กรรมมีกรรมของโจรเป็นต้นย่อมเบียดเบียนบีบคั้นในวงเล็บผู้ทำในโลกนี้ทั้งในโลกหน้าชื่อว่าความสุขอันมีกรรมนั้นเป็นเหตุก็ไม่มีก็บุรุษทำการรับจ้างก็ดีทำนาก็ดีเลี้ยงชีวิตในการเสื่อมทรัพย์นั้นแหลชื่อว่าชีวิตประกอบด้วยธรรมอันความเป็นใหญ่ย่อมเจริญขึ้นอย่างเดียวแก่คนผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียรบริบูรณ์ด้วยสติมีการงานบริสุทธิ์ทางทวารทั้งหลายมีกายและวาจาเป็นต้นมีปกติใคร่ครวญด้วยปัญญาแล้วจึงทำผู้สำรวมไตรทวารมีกายทวารเป็นต้นเลี้ยงชีวิตโดยธรรมตั้งอยู่ในอันไม่เหินห่างสติเห็นปานนั้นดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า อุฏฐานวโตสตีมโต สุจิกัมมัสสะนิสัมมะการิโนสัญญาตัสสะจะธัมมะชีวิโน อัปปมัตตัสสะยโสภิวัตตติ ยศย่อมเจริญโดยยิ่งแก่คนผู้มีความขยันมีสติมีการงานสะอาดมีปกติใคร่ครวญแล้วจึงทำสำรวมแล้วเลี้ยงชีพโดยธรรมและไม่ประมาท แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอุฏฐานวโตคือผู้มีความเพียรเป็นเหตุลุกขึ้นบทว่าสติมโต คือสมบูรณ์ด้วยสติ บทว่าสุจิกัมมัสสะ คือประกอบด้วยการงานทั้งหลาย มีการงานทางกายเป็นต้น อันหาโทษมิได้ คือหาความผิดมิได้ บทว่านิสัมมการิโน ได้แก่ใคร่ครวญ คือไตร่ตรองอย่างนี้ว่า ถ้าผลอย่างนี้จักมี เราจักทำอย่างนี้ หรือว่าเมื่อการงานนี้อันเราทำแล้วอย่างนี้ ผลชื่อนี้จักมี ดังนี้แล้ว ทำการงานทั้งปวง เหมือนแพทย์ตรวจดูต้นเหตุในวงเล็บของโรค แล้วจึงแก้โรคฉะนั้น บทว่าสัญญาตัสสะ ได้แก่สำรวมแล้ว คือไม่มีช่อง ด้วยทวารทั้งหลาย มีกายเป็นต้น บทว่าธรรมชีวิโน คือผู้เป็นคฤหัสถ์เว้นความโกงต่างๆ มีโกงด้วยตาชั่งเป็นต้น เลี้ยงชีวิตด้วยการงานอันชอบทั้งหลาย มีทำนาและเลี้ยงโคเป็นต้น เป็นบรรพชิต เว้นอเนสนากรรมทั้งหลาย เชิงอรรถ กรรมคือการแสวงหาปัจจัยอันไม่ควร มีเวชกรรม เชิงอรรถ กรรมของหมอ หรือกรรมคือความเป็นหมอ และทูตกรรมเป็นต้น เชิงอรรถ กรรมของคนรับใช้ หรือกรรมคือความเป็นผู้รับใช้ เลี้ยงชีวิตด้วยภิกษาจาร เชิงอรรถ การเที่ยวเพื่อภิกษาโดยธรรม คือโดยชอบ บทว่าอัปปมัตตัสสะ คือมีสติไม่ห่างเหิน บทว่ายโสภิวัตตติ ความว่ายศที่ได้แก่ความเป็นใหญ่ ความมีโภคสมบัติ และความนับถือ และที่ได้แก่ความมีเกียรติ และการกล่าวสรรเสริญย่อมเจริญ ในการจบพระคาถา กุมภโฆสกะ ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล ชนแม้เหล่าอื่นเป็นอันมาก ก็บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นแล้ว เทศนาสำเร็จประโยชน์แก่มหาชนอย่างนี้แล เรื่องกุมภโฆสกะจบ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลัน ในกาลปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานในกาลปัจจุบัน กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆ ท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุ เจ้าค่ะ ค่ะ